สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟ้าแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฟ้ามีพิซซ่าค่ะ มีพิซซ่า2ถาดนะคะ แต่ละถาดมีขนาดเท่ากันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่ซื้อมานะคะ ยังไม่ได้บอกให้เขาตัดนะคะ เดี๋ยวครูฟ้าจะมาแบ่งพิซซ่าเองนะคะ โดยถาดแรกค่ะ ครูฟ้าจะแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกัน แต่อีกถาดหนึ่งนะคะ จะแบ่งเป็น2ชิ้นเท่าๆกัน นักเรียนคิดว่าพิซซ่าแต่ละชิ้นในถาดใดมีขนาดใหญ่กว่าคะ วันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันค่ะ โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะคะ เรากลับมาดูที่สถานการณ์ของเราเลย ครูฟ้ามีพิซซ่า1ถาด แบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกัน ใครบอกครูฟ้าได้บ้างว่า แต่ละชิ้นคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ แต่ละชิ้นคิดเป็นเศษ1/4ของถาดค่ะ แล้วถาดที่2ครูฟ้าอยากแบ่งเป็น2ชิ้นเท่าๆกันแบบนี้ แต่ละชิ้นจะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ แต่ละชิ้นก็จะคิดเป็นเศษ1/2ของถาดค่ะ คำถามของครูฟ้าคือ อยากให้นักเรียนช่วยคุณครูฟ้าเปรียบเทียบพิซซ่าเศษ1/4ของถาดกับพิซซ่าเศษ1/2ของถาดได้ไหมคะ เรามาช่วยกันนะคะ มาดูกันเลย พิซซ่าเศษ1/4ของถาดนะคะ อันนี้ก็คือเศษ1/4ก็คือมี1ชิ้นนะคะ จากทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ก็เป็นเศษ1/4ของถาดนะคะ และพิซซ่าเศษ1/2ของถาดก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ ใครบอกได้บ้างว่าพิซซ่าเศษ1/4ของถาดมากกว่าหรือน้อยกว่าพิซซ่าเศษ1/2ของถาดคะ เก่งมากเลยค่ะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ ทำไมเอ่ย ใช่แล้วก็ดูที่ขนาดของชิ้นสิคะ ใช่ไหมคะ ขนาดของชิ้นตรงนี้เราแบ่งเป็น4ส่วนใช่ไหมคะ แต่ละชิ้นก็จะเล็กกว่าที่เราแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นพิซซ่าเศษ1/4ของถาดจึงน้อยกว่าพิซซ่าเศษ1/2ของถาดค่ะ เราเขียนเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์ได้ยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือเศษ1/4น้อยกว่าเศษ1/2ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะว่าเศษ1/4น้อยกว่าเศษ1/2ใช่ไหมคะ เราจะพูดได้อีกแบบหนึ่งไหมคะว่าเศษ1/2มากกว่าเศษ1/4นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูสถานการณ์ถัดไปนะคะสถานการณ์นี้ครูฟ้ามีพิซซ่า2ถาดแต่ละถาดมีขนาดเท่ากันค่ะแต่คราวนี้ถาดที่1ครูฟ้าจะแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกันแต่ถาดที่2จะแบ่งเป็น8ชิ้นเท่าๆกันค่ะ ใครบอกครูฟ้าได้บ้างคะว่าพิซซ่าถาดที่1แต่ละชิ้นคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะถาดที่1นะคะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะแต่ละส่วนจึงคิดเป็นเท่าไหร่คะเศษ1ส่วน4ของถาดค่ะ และถาดที่2นะคะ ถาดที่2แบ่งเป็น8ส่วนเท่าๆกันค่ะแต่ละส่วนจึงคิดเป็นเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะแต่ละส่วนจึงคิดเป็นเศษ1ส่วน8ของถาดค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าพิซซ่าเศษ1ส่วน4ของถาดจะมากกว่าหรือน้อยกว่าพิซซ่าเศษ1ส่วน8ของถาดคะ ใช่แล้วค่ะพิซซ่าเศษ1ส่วน4ของถาดนะคะจะมากกว่าพิซซ่าเศษ1ส่วน8ของถาดค่ะหรือเราจะเขียนเป็นเศษ1ส่วน4มากกว่าเศษ1ส่วน8นั่นเองค่ะ หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่าเศษ1ส่วน8น้อยกว่าเศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ เรามาพิจารณากันนะคะพิซซ่าถาดที่1นะคะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะพิซซ่า1ชิ้นในถาดที่1นะคะจะคิดเป็นเศษ1ส่วน4ของถาดใช่ไหมคะพิซซ่าถาดที่2นะคะแบ่งเป็น2ส่วนเท่าๆกันพิซซ่า1ชิ้นในถาดที่2จะคิดเป็นเศษ1ส่วน2ของถาดใช่ไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าพิซซ่า1ถาดขนาดเท่ากัน1ส่วนจาก4ส่วนเท่าๆกันจะเป็นยังไงคะ เล็กกว่า1ส่วนจาก2ส่วนที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูนะคะ ตัวอย่างถัดไปอันนี้เราก็ทำกันมาแล้วนะคะพิซซ่าถาดที่1มี4ชิ้นแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกันนะคะพิซซ่าถาดที่2แบ่งเป็น8ชิ้นเท่าๆกันแล้วเรามาดูค่ะพิซซ่า1ชิ้นในถาดที่1คิดเป็นเท่าไหร่คะคิดเป็นเศษ1ส่วน4ของถาดและพิซซ่า1ชิ้นในถาดที่2ล่ะคะคิดเป็นเท่าไหร่คะคิดเป็นเศษ1ส่วน8ของถาดใช่แล้วค่ะทีนี้เรามาดูว่าพิซซ่าแต่ละชิ้นเนี่ยชิ้นไหนขนาดใหญ่กว่าคะใช่แล้วค่ะพิซซ่าในถาดที่1นะคะมีขนาดใหญ่กว่านะคะหรือเราจะพูดได้ว่า1ส่วนจาก4ส่วนที่เท่ากันนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่า1ส่วนจาก8ส่วนที่เท่ากันค่ะ เรามาดูสถานการณ์ถัดไปนะคะสถานการณ์นี้ คุณครูฟ้าก็มีพิซซ่า2ถาดเช่นกันนะคะถาดที่1แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันถาดที่2แบ่งเป็น8ส่วนเท่าๆกัน ครูฟ้าอยากทราบว่าพิซซ่าเศษ2ส่วน4ของถาดกับพิซซ่าเศษ2ส่วน8ของถาดอันไหนมากกว่ากันคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือดูจากภาพใช่ไหมคะ นั่นคือเศษ2ส่วน4มากกว่าเศษ2ส่วน8นั่นเองค่ะ หรือเราจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งยังไงนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพูดได้ว่าเศษ2ส่วน8น้อยกว่าเศษ2ส่วน4นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดข้อนี้ดูนะคะ เปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน5นะคะ เริ่มแรกเลยครูฟ้าก็จะมีแถบกระดาษนะคะ ขนาด1หน่วยเท่ากัน2แถบแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน5เราจะต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะระบายสีลงไปในแถบกระดาษใช่ไหมคะ แถบกระดาษแต่ละแถบเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกี่ส่วนดีคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ แถบหนึ่งเราจะต้องแบ่งเป็นเท่าไหร่คะ3ส่วนเท่าๆกัน เพราะเราต้องการที่จะแสดงเศษ2ส่วน3ใช่ไหมคะ และอีกแถบหนึ่งเราจะต้องการแสดงเศษ2ส่วน5ตัวส่วนเป็น5เราก็จะต้องแบ่งเป็น5ส่วนที่เท่าๆกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราจะแสดงเศษ2ส่วน3เราก็จะต้องระบายสีเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องระบายสี2ส่วนจาก3ส่วนที่เท่าๆกัน และอีกจำนวนหนึ่งคือเศษ2ส่วน5เราจะต้องระบายสีเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะต้องระบายสี2ส่วนจาก5ส่วนที่เท่าๆกันเช่นกันค่ะ ทีนี้ใครบอกครูฟ้าได้บ้างว่าเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนใดน้อยกว่าคะ ทำยังไงเอ่ยอ๋อ แก้วตาบอกว่าพิจารณาส่วนที่ระบายสีในแถบกระดาษทั้งสอง ใช่แล้วค่ะ พิจารณายังไงคะ ใช่แล้ว พิจารณาแล้วเราก็จะพบว่าอะไรคะ เราก็จะพบว่าเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะแก้วตา เราเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ยังไงคะ ใช่แล้วก็คือเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5ค่ะ นักเรียนคะเราจะเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน5ได้แบบอื่นอีกไหมคะ ใครบอกได้บ้าง อ๋อ ใบบัวนั่นเอง ใบบัวบอกว่าอะไรคะ ใบบัวบอกว่าแถบเศษส่วนนะคะ เป็น1หน่วยเท่ากันนะคะ ทั้ง2แถบนะคะ ทีนี้เราดู2ส่วนจาก3ส่วน นี่คือ2ส่วนจาก3ส่วนนะคะ เราจะสังเกตว่าเศษ2ส่วน3คือเราต้องแบ่ง1หน่วยเป็น3ส่วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนจะเป็นยังไงคะ ก็จะใหญ่กว่าการที่เราแบ่ง1หน่วยเป็น5ส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้น2ส่วนจาก3ส่วนก็เลยมากกว่า2ส่วนจาก5ส่วนนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะใบบัว เราก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5หรือเราเขียนได้แบบนี้นะคะ เราจะพูดได้อีกแบบหนึ่งไหมคะใช่แล้วค่ะเราก็จะพูดได้ว่าเศษ2ส่วน5น้อยกว่าเศษ2ส่วน3หรือเราจะเขียนได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบเศษส่วนเศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน4ค่ะเศษส่วนทั้งสองจำนวนนะคะมีตัวเศษเหมือนกันก็คือ3ใช่ไหมคะแต่เศษส่วนจำนวนแรกมีตัวส่วนเป็น5เศษส่วนจำนวนที่2มีตัวส่วนเป็น4ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นแถบ1หน่วยของเราก็จะต้องแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกัน1แถบและ4ส่วนเท่าๆกัน1แถบค่ะ แล้วแถบแรกจะแสดงเศษส่วนอะไรได้นะคะใครบอกครูฟ้าแถบแรกแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันก็จะต้องแสดงอะไรคะแสดงเศษ3ส่วน5ใช่ไหมคะแสดงยังไงคะใช่แล้วระบายสีไป3ส่วนจาก5ส่วนที่เท่าๆกันค่ะ แถบที่2แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันเราจะแสดงเศษส่วนใดคะใช่แล้วค่ะเราจะแสดงเศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะแสดงยังไงคะเราก็ระบายสีไป3ส่วนจาก4ส่วนที่เท่าๆกันค่ะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้เราจะทำยังไงคะ อ๋อขุนกลับมาแล้วขุนบอกว่าอะไรคะขุนบอกว่าพิจารณาส่วนที่ระบายสีในแถบกระดาษทั้งสอง ใช่แล้วค่ะขุนเก่งมากเลยนี่เห็นไหมคะว่าส่วนที่ระบายสีเหลืองนะคะจะน้อยกว่าหรือว่าจะสั้นกว่าส่วนที่ระบายสีเขียวนะคะหรือเราพูดได้ว่าเศษ3ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะเราเขียนแบบนี้ได้นะคะเศษ3ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะ หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่าเศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5ค่ะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5แบบนี้ค่ะ นักเรียนมาสังเกตกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะข้อนี้เศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน4ค่ะเราทราบมาแล้วเนาะว่าเศษ3ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน4ใช่ไหมคะเรามาพิจารณากันมีอะไรเหมือนกันนะใช่แล้วตัวเศษเหมือนกันก็คือตัวเศษเป็น3เหมือนกันนะคะแล้วตัวส่วนล่ะคะ ใช่แล้วค่ะตัวส่วนเนี่ย5จะมากกว่า4แต่เศษ3ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน4ใช่ไหมคะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่านักเรียนดูจากภาพเศษ3ส่วน5เรามี1หน่วยเราแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันนะคะ3ส่วนใน5ส่วนก็จะน้อยกว่า3ส่วนใน4ส่วนนั่นเองค่ะดังนั้นเราสรุปได้แบบนี้นะคะว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ให้ดูที่ตัวส่วนค่ะถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะน้อยกว่าค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ เศษ7ส่วน12มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ7ส่วน15คะ คุณครูให้เวลานักเรียนสักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนบางคนอาจใช้การนึกภาพนะคะว่าเรามีแถบ1หน่วยเท่ากัน แถบแรกอาจแบ่งเป็น 12 ส่วนเท่าๆกัน และแถบที่2แบ่งเป็น 15 ส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น 7 ส่วนใน 12 ส่วนนะคะ เป็นยังไงคะ ก็จะมากกว่า 7 ส่วนใน 15 ส่วนแบบนี้นะคะ หรือใครบอกคุณครูได้คะ อ๋อใช่ค่ะ แก้วตาบอกคุณครูว่าตัวเศษเป็น 7 เท่ากันนะคะ เราก็พิจารณาตัวส่วนนะ ตัวส่วน 12 น้อยกว่า 15 ดังนั้นเศษ 7 ส่วน 12 จึงมากกว่าเศษ 7 ส่วน 15 ค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้ให้เปรียบเทียบเศษ 9 ส่วน 12 กับเศษ 9 ส่วน 9 ค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนลองพิจารณานะคะ ออมสินเตรียมที่จะมาบอกเพื่อนๆแล้วนะคะว่าดูสิตัวเศษเป็น 9 เหมือนกันนะคะ แล้วเราดูตัวส่วน 12 มากกว่า 9 ดังนั้นเศษ 9 ส่วน 12 จึงน้อยกว่าเศษ 9 ส่วน 9 ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเศษ 9 ส่วน 9 จริงๆแล้ว ถ้าเราลองนึกภาพตามเนี่ย เรามี 1 หน่วยแบ่งเป็น 9 ส่วน เราระบายสีกี่ส่วนคะ 9 ส่วนเลย นั่นคือเราระบายสีเต็ม 1 หน่วยเลยถูกไหมคะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามี 1 หน่วยเท่ากัน แต่ว่าเราแบ่งเป็น 12 ส่วน เราระบายสีแค่ 9 ส่วน ยังไม่ถึง 1 หน่วยใช่ไหมคะ ก็จะพบว่าเศษ 9 ส่วน 9 มากกว่าเศษ 9 ส่วน 12 นั่นเองค่ะ นี่ไง ใบบัวเขาก็พิจารณาแบบเมื่อสักครู่นี้เลย เขาบอกว่าเศษ 9 ส่วน 9 เท่ากับ 1 แต่เศษ 9 ส่วน 12 น้อยกว่า 1 เรามาดูภาพพร้อมกันค่ะ เศษ 9 ส่วน 9 คือแถบไหนคะ แถบล่างนะคะ เพราะว่าแถบล่างแบ่งเป็น 9 ส่วนใช่ไหมคะ เราจะแสดงเศษ 9 ส่วน 9 ที่แถบล่าง แต่ข้างบนจะแสดงเศษ 9 ส่วน 12 ใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ เศษ 9 ส่วน 12 ก็คือ 9 ส่วนจาก 12 ส่วน แต่เศษ 9 ส่วน 9 ก็คือ 9 ส่วนจาก 9 ส่วนหรือ 1 หน่วย นั่นคือที่ใบบัวพูดนะคะ ใบบัวบอกว่าเศษ 9 ส่วน 9 เท่ากับ 1 แต่เศษ 9 ส่วน 12 น้อยกว่า 1 นั่นเอง ดังนั้นเศษ 9 ส่วน 9 จึงมากกว่าเศษ 9 ส่วน 12 ค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ คุณครูฟ้ายังมีโจทย์ที่จะท้าทายนักเรียนอีก 2 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ นักเรียนพิจารณานะคะว่าจากโจทย์นี้ค่ะ เศษ 5 ส่วนจำนวนใดไม่รู้นะคะ มากกว่าเศษ 5 ส่วน 9 คุณครูให้เวลานักเรียนสักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวเศษเป็น 5 เหมือนกัน ทีนี้จำนวนที่เราจะต้องมาเติมตรงนี้จะเป็นจำนวนใดคะที่ทำให้เศษ 5 ส่วนจำนวนใดไม่รู้มากกว่าเศษ 5 ส่วน 9 ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นเมื่อตัวเศษเป็น 5 เท่ากัน ตัวส่วนที่จะนำมาเติมตรงนี้ และทำให้มากกว่าเศษ 5 ส่วน 9 ก็คือตัวส่วนนั้นจะต้องน้อยกว่า 9 นั่นเองค่ะ มีจำนวนใดบ้างนะคะ อาจจะเป็น 5 ก็ได้นะคะ เช่น เศษ 5 ส่วน 5 มากกว่าเศษ 5 ส่วน 9 จริงไหมคะนักเรียน นักเรียนลองคิดภาพตามนะคะ มี 1 หน่วยเท่ากัน เราแบ่งเป็น 5 ส่วนนะคะ และระบายสีไป 5 ส่วน ดังนั้นก็คือระบายสีเต็มหน่วยเลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราแสดงเศษ 5 ส่วน 9 นั่นคือ 1 หน่วยที่เท่ากันแบ่งเป็น 9 ส่วนนะคะ ระบายสีไป 5 ส่วน ยังไม่เต็ม 1 หน่วยเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเศษ 5 ส่วน 5 มากกว่าเศษ 5 ส่วน 9 ค่ะ แต่จำนวนที่เรามาเติมตรงนี้นะคะ จะเป็นจำนวนอื่นๆอีกก็ได้นะคะ ที่น้อยกว่า 9 เช่นอะไรบ้างคะ 8 ก็ได้ 7 6 5 4 3 2 1 นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ข้อถัดไปลองดูข้อนี้ดูบ้างนะคะ เศษ 4 ส่วนจำนวนใดก็ไม่รู้นะคะ น้อยกว่าเศษ 4 ส่วน 8 ค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะพิจารณาเหมือนเดิมนะคะ ตัวเศษเท่ากันนะคะ ก็คือ 4 นะคะ ทีนี้เศษส่วนนี้ 4 ส่วนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะต้องน้อยกว่าเศษ 4 ส่วน 8 ดังนั้นตัวส่วนที่มาเติมตรงนี้จะเป็นยังไงคะเมื่อเทียบกับ 8 แน่นอนค่ะ ก็จะต้องมากกว่า 8 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะเติมจำนวนอะไรก็ได้นะคะ ที่มากกว่า 8 เช่น 12 ก็ได้นะคะ และหรือจะเป็นจำนวนอื่นๆก็ได้นะคะ ที่มากกว่า 8 ค่ะ อาจจะเป็น 9 เป็น 10 เป็น 11 12 หรืออื่นๆเลยได้หมดเลยนะคะ ก็คุณครูฟ้าหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปพร้อมกันนะคะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ ดูจากตัวอย่างนี้นะคะ เศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน4นักเรียนจะเห็นว่า3ส่วนจาก4ส่วนเนี่ยเขาจะมากกว่า3ส่วนจาก5ส่วนเห็นไหมคะ เพราะ นั่นคือมีตัวเศษเป็น3เท่ากันนะคะ แล้วตัวส่วน5มากกว่า4ดังนั้นเศษ3ส่วน5จึงน้อยกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ที่ตัวเศษเท่ากัน ให้พิจารณาตัวส่วนค่ะ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะน้อยกว่าค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้นะคะคุณครูฟ้าก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะ อย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ